สวัสดีครับ มาอีกแล้วกับ F Isuzu สยามที่สาขาสำโรงครับผม วันนี้เราอยู่กันสต็อกรถด้านหลังนั่นเองนะครับผม ผมพาเจ้าตัว Elegant สีขาวมุกคันนี้ฮะ ราคาอยู่ที่ 1,391,000 บาทครับผม พร้อมแต่งหล่อๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมมาจัดโปรช่วงท้ายคลิปกับ F เช่นเคยครับผม จัดไปครับผมแรกเลยจะเป็นฝากระโปรงนั่นเองนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอน อันนี้จะเป็นลาย F1 นั่นเองนะครับผมเป็นร้านของนากมลทั้งหมดเลยคันนี้แต่งของร้านนากมลทั้งหมดนะครับผมจัดไปครับทรง A แบบนี้เลยนะครับผม มาด้านล่างครับผมคิ้วล้อแบบนี้จากร้านนากมลเช่นกันครับ3นิ้วรอๆแบบนี้ครับผม พร้อมแม็กแบบนี้ครับเป็นสีเทากันนะฮะหยอดขาวแบบนี้เลยครับ ฝาครอบดุมสีดำแบบนี้จากร้านนากมลเลยนะครับรอๆเลยครับผมเชียบ ถัดมาครับผม อุปกรณ์เราก็ค่อนข้างที่จะติดให้ครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฟรมนะฮะเราใส่ให้ครบเลย ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับ60 80 40 สามารถเลือกได้หมดเลยนะฮะแต่คันนี้ติด 80 จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม จัดไปครับผมลืมบอกไปครับว่าคันนี้นะฮะเราโหลดด้วยนะครับ หน้า 1.5 หลัง 2 นั่นเอง ด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กสีเทากันแบบนี้เช่นกันเชียบ ดูด้านหลังนิดนึงครับผม ผมบอกไปครับว่าคันนี้นะฮะติดทำช่วงล่างด้วยนะครับ จะเป็นของโปรเวนเดอร์นั่นเองนะครับ แดงนะฮะหล่อๆแบบนี้เลยครับผมเชียบ ของแท้นะครับผมต้องมีสติกเกอร์ร้านนากมลแบบนี้เลยนะครับผม
Wow.
เชียบ ดูรอบคันนะครับผม หล่อๆแบบนี้กันครับผม เชียบ วันนี้ครับผมเอฟมาจัดโปรโมชั่นแล้วกันนะครับผมวันนี้เอฟมาจัดโปรโมชั่นนะฮะคันที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับ ออกรถเพียง 100,000 กับอีก 6,000 บาทว้าว ผ่อนเพียง 19,000 ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาถามกันนะครับว่าเท่าไหร่นะผ่อนถูกมากๆนะครับ ออกรถงบน้อยแต่งครบแบบนี้จบกับ F Isuzu เลยนะครับ ฝากติดตามช่อง F ด้วยนะฮะทางช่องทาง YouTube นะครับ หรือว่าจะติดต่อทางเพจ F ก็ได้นะครับ F Isuzu นั่นเองนะครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ โทรหา F ได้ 095-557-8897 ติดตาม F ด้วยครับผม วันนี้ฝากโปรโมชั่นไว้เท่านี้กับ F Isuzu ครับผม สวัสดีครับ